สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีแดดนะคะทุกคน วันนี้มีแดดจะพาทุกคนออกอ่าไปดู น้องๆนะคะ ดูน้องๆนะคะ ให้ทุกคนดูชมบรรยากาศก่อนนะ บรรยากาศสวยงามมากวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนอ่า ดูนะคะ ทุกคนดูดอกไม้ ดอกไม้ข้างทางสวยไหม ดอกไม้ข้างทางสวยมากเลย ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบ ทุกคนเห็นไหม อือหืออาจจะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าเขาก็สวยงาม บริเวณรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆนะคะอือฮึ นี่วันนี้เอาบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนรับชมนะคะ บรรยากาศสวยงามมากวันนี้ วันนี้มีแดดนะคะ วันนี้มีแดดนะคะ ก็จะออกมา อ่า ธุระนิดนึงนะคะ ก็เลยเอาบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนรับชม ให้ทุกคนได้ดูดอกไม้นะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ สวยไหมสวยไหม เห็นไหมคะ ดอกกุหลาบแบบที่ที่ดอกเขาแบบอ่าจะไม่ค่อยสวยแต่ว่า ดูแล้วมันจะสวยงามแบบธรรมชาติแบบเนี้ยนะคะ ทุกคนเห็นไหม สวยงามมากเลย วันนี้มีแดดแล้วก็มีดอกนี้ทุกคนดอกนี้สวยงามมากเลย สวยงามมากเลย ดอกสีเหลืองเห็นไหมคะ ดอกสีเหลืองสวยงามมากนี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหม เป็นดอกไม้ข้างทางที่สวยงาม <laughs> ถึงจะข้างทางนะเขาก็สวยงามเนาะจะบอกให้นะฮะเขาจะมาติดรั้วตามนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เขาจะปลูกตามรั้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียนเด็กนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนของเด็กนะคะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยต้นจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้เพิ่งเพิ่งจะเพิ่งเพิ่งจะออกดอกนะคะเพิ่งจะออกดอกทุกคนเห็นไหม เพิ่งจะออกดอกนะคะ นี่เอ่อดอกนี้ยังไม่ยังไม่บานเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะเพิ่งจะออกดอก แต่ดอกเขาสวยงามมากให้ทุกคนรับชมนะคะ ดอกเขาสวยงามจริงๆ เป็นดอกไม้ข้างทางก็จริงแต่สวยงามนะคะ ทุกคนเห็นบรรยากาศไหมคะบรรยากาศสวยงามมากวันนี้ เราต้องเข้าร่มหน่อยนึงนะคะบรรยากาศสวยงามมาก รถก็เริ่มจะเยอะนะคะรถก็จะเยอะนะคะช่วงเนี้ยอือฮึแต่บรรยากาศสวยงามมาก เห็นไหมคะคนก็ออกจะเดินเล่นกัน ปั่นจักรยานบ้างนะคะทุกๆอย่างก็มีหมดตรงนี้นะคะเพราะว่าเป็นที่ที่ holiday นะคะแต่บรรยากาศสวยงามมาก ให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ ทุกคนเห็นดอกไม้คะ เนี่ย ทำขายนะคะทำขายนะคะมีเสียงไก่ด้วยนะคะมีมะเขือเทศด้วยนะคะมีมะเขือเทศด้วยนะคะทุกคนเห็นมะเขือเทศไหม นี่มะเขือเทศนะคะขายนะคะขายนะคะ ตรงนี้ทำขายนะคะก็จะเป็นอะไรที่อ่าเขาทำขายตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อือฮึ ทุกคนเห็นไหมธรรมชาติไหม วันนี้ธรรมชาติมากนะคะ วันนี้อือฮึ จะมีทุกอย่างนี่คืออ่าสวนสัตว์เล็กๆนะคะ เล็กมากนะคะ แต่ก็น่าอยู่เนาะ ให้ทุกคนได้มารับชมนะคะ ดูสามอ่านางแบบ <laughs> เหมือนนางแบบเลย อ่าฮะ นางแบบไม่ได้มองใครเลยนะให้ทุกคนเข้าไปดูนะคะ เข้าไปได้นะคะ อือฮึ นี่เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ เข้ามาได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เข้ามาได้นะคะ ให้อาหารอะไรได้นะคะ ทุกคนเห็นไหมดูเขานอนสิ ดูเขานอนน่ะ น่ารักไหม เห็นไหมคะ นี่ เป็นสัตว์ที่น่ารักนะคะดู มีเสียงไก่ขันด้วย ธรรมชาติมากนะคะ ตรงเนี้ยนะไก่อยู่ตรงนู้นนะคะ ไก่อยู่ตรงนู้นนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยงามมาก ให้ทุกคนรับชมนะคะ เขาไม่ได้กลัวเราเลยนะคะ ทุกคนอือฮึ นี่บรรยากาศสวยงามมาก เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามมากวันนี้ มีไก่มีทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ เพราะว่า อ่าช่วงทำให้อ่า เด็ก มาเที่ยว พักผ่อนตรงนี้ได้นะคะ แต่ว่าตรงนี้ที่น่ารักก็คือ อ่าสามสามสาวนะคะสามสาวนอน นางแบบเลย <laughs> ทุกคนเห็นไหมเขาไม่ทำอะไรเลยนะ เขาจะนอนนิ่งเฉยเลย ดูความน่ารักที่ที่เขาทำ นี่ช่วงเช้านะคะ มีเสียงไก่ด้วย ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือธรรมชาติมากเลย ถึงอยู่อย่างแบบเนี้ยก็เป็นธรรมชาติได้นะคะ อ่าฮะ ชอบมากเลยบรรยากาศแบบเนี้ย เห็นไหมคะทุกคน บรรยากาศสวยงามมากนะคะ ทุกคนเห็นไหมนกสวยไหม นกสวยมากเลยเห็นไหมคะ ธรรมชาติมากวันนี้วันนี้มาเที่ยวแบบรับชมสัตว์หลายๆชนิดนะคะ สวยงามมากเลย สีสันก็สวยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเห็นไหม เออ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 ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งนะคะ ไม่ต้องวิ่งนะคะเขาอยู่ในกรงนะคะ อยู่ในกรงนะคะ ทุกคนอยู่ในกรงนะคะ แต่ก็สวยงามมากเห็นไหมคะ อยู่ในกรงนะคะ ทุกคนเห็นไก่แจ้ไหม ไก่แจ้น่ารักเนาะ อยู่ในกรงนะคะ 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 ไก่แจ้ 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 สวยงามนะคะ สวยงาม ถึงจะอยู่ในกรงนะคะ แต่เขาก็อยู่สวยงามธรรมชาตินะ ทุกคนเห็นไหม พอเรามาถึงเขาจะแม่เลยนะ แพะนะคะ แพะนะคะ อ่าฮะ แพะ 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 ทุกคนเห็นไหม มีทุกอย่างเลย มีไก่ด้วย ดูเสียงร้อง ดูเสียงร้อง ร้องหาแม่ อ่าเป็นบรรยากาศที่อ่า สัตว์เลี้ยงชอบนะคะบรรยากาศแบบเนี้ย อือฮึเห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามมาก อือฮึ เพราะว่า อากาศดีวันนี้อากาศดีมากนะคะทุกคน อือฮึเขาก็จะย้ายน้องๆออกไปบ้านนู้นทีไปบ้านนี้ทีนะคะ เพราะที่ตรงนี้เป็นทุกคนสามารถเข้าได้หมดนะคะเข้ามาได้หมดนะคะ อ่าไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าสตางค์เพียงแต่บอกว่าแล้วก็ แล้วแต่เราเนาะ เล็กๆน้อยๆประมาณนี้นะคะทุกคน บรรยากาศสวยงามมาก เด็กๆชอบนะคะเด็กๆชอบนะคะ ทุกคนดูไก่เดินมาไก่เดินมา ไก่ตัวผู้กับตัวเมียเห็นไหมคะ เดินมาน่ารักน่ารักด้วยเห็นไหมคะ ดูเสียงดูเสียงเรียกแม่ ทุกคนดอกไม้ดูแปลกแปลกแต่เขาก็สวยงามนะทุกคนดู ยาวยาว ดอกก็สวยงามมาก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะ นี่นี่เขาก็จะเอาน้องน้องหมาเข้ามาตรงนี้นะคะทุกคนให้ทุกคนรับชมนะคะ นี่เขาจะมาปล่อยไว้นะคะ มาปล่อยไว้ตรงนี้ที่เดียวกันเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมปล่อยแล้วปล่อยแล้ว เห็นไหม เนี่ยเขาจะมาปล่อยรวมกันนะคะปล่อยรวมกันนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามมากเห็นไหมคะทุกคน เนี่ย สัตว์ตรงนี้จะรวมกันหมดได้นะคะรวมกันหมดเลยนะคะตรงเนี้ย เขาจะรวมกันนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเปลี่ยนให้มาทานหญ้าตรงเนี้ย เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะมีเสียงไก่ด้วยมีเสียงไก่ด้วย เห็นไหมคะอือฮึ น้องม้าตัวเล็กๆนะคะตัวเล็กมากเลยนะคะ นี่มาแล้ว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 เห็นไหมคะ บรรยากาศเขาน่ารักดี เห็นไหมคะคลิปนี้ก็อ่า ให้ทุกคนรับชมแบบสวนสัตว์เล็กๆที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆบ้านเช่นกันนะคะที่มารับชม มีเสียงไก่ด้วยนะคะ